สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วแล้วก็ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมว่าตอนนี้คือผมเรายาวมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่ประเทศไทยของเราก็ได้มีการผ่อนคลายมาตรการในวันที่หนึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าออกไปตัดผมอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่าผู้ติดเชื้อมันก็ยังอยู่ในหลักหมื่นอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบเห็นได้ว่าผมยาวแล้วก็ไม่ได้ตัดผมมาตั้งแต่ช่วงปัดฉิมตอนป หกเลยนะทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าผมของเราเนี่ยยาวมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ผมของทุกคนก็น่าจะยาวเหมือนกันเพราะว่าร้านตัดผมก็ทีแรกมันก็ปิดอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เปิดแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าจะยังต้องจองการตัดผมอยู่ทุกคนเพราะว่าเหมือนเขาจะจำกัดจำนวนคนหรืออะไรสักอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะโอเคทุกคนก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะก็วันนี้เราจะมารีวิวห้องนอนของเรานั่นเองทุกคนเพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมตอนปีที่แล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตกันว่าห้องนอนของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่าถามเราก็มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกทุกคนแต่ว่ามันแค่รกกว่าเดิมเฉยๆโอเคทุกคนก็ไม่รอช้าเราก็ไปดูกันเลยทุกคนว่าห้องนอนเราจะเป็นยังไงบ้าง โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องนอนของเราในตอนนี้นะก็จะเป็นโดยรวมก็ประมาณนี้เลยก็ เห็นจะเห็นได้ว่าเราได้มีการย้ายผ้าห่มกับหมอนมาไว้ตรงนี้ทุกคนเพราะว่าเราจะทำการฉีดสเปรย์แบบว่ากำจัดเชื้อโรคที่นอนของเรานั่นเองนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นเตียงนอนของเราจะเป็นสีแบบว่าเป็นโทนสีฟ้าอะไรแบบนี้เนาะนี่โทนออกแนวน้ำทะเลอะไรแบบนี้ โอเคทุกคนรอบๆก็ประมาณนี้เลยนะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าทุกคนเรามาเริ่มกันที่ตู้เสื้อผ้ากันเลยก็ ตรงนี้จะเป็นชุดนักเรียนที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใส่เลยทุกคนนี่มีแบบว่าเยอะมาก โอเคเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าธรรมดาทั่วไปทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพัดลมของเรานั่นเองนี่ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมู่ลี่นั่นเองทุกคนก็จะเป็นผ้าม่านที่แบบว่าสามารถที่จะเปิดปิดแบบนี้ได้นะเห็นไหมนี่เวลากลางวันเราก็เปิดให้มันแบบว่ามีแสงเข้ามาในห้องได้เนาะแล้วก็จะมีตรงชั้นตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเก็บพวกผลการเรียนของเราเนาะหรือว่าใบงานต่างๆทุกคนนี่อันนี้เป็นใบงานที่เราทำเป็นการบ้านเนาะประมาณนี้เลยแล้วก็เก็บเอาไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ โอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเป๋านักเรียนแล้วก็กระเป๋าใส่พวกของอะไรแบบนี้เนาะนี่ กระเป๋านักเรียนของเราที่ยังไม่ได้ใช้เลยทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าที่เราใส่ไปตอนไปทัศนศึกษานั่นเองทุกคนนี่เลยทุกคนกระเป๋าทุกคนคุ้นกันหรือเปล่าที่เราไปทัศนศึกษาตอนปีที่แล้วช่วงตุลาเนาะนี่สภาพคือแบบว่ายับเยินมากเลยทุกคน โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของกระจุบกระจิบแล้วก็มีโทรศัพท์นี่เลยทุกคนเปิดไม่ติดแล้วนะตอนนี้ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยสำหรับชั้นตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรานั่นเองทุกคนก็จะมีเป็นโน้ตบุ๊กนั่นเองทุกคน ซึ่งเราก็ใช้ในการเรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็จะมี iPad นะทุกคนก็เอาไว้ในการเล่นโซเชียลหรือว่าแบบว่าถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าคุยกับเพื่อนแบบผ่านการโทรอะไรแบบนี้เนาะนี่โอเค แล้วก็ตรงโต๊ะก็ตรงนี้จะมีเป็นจะมีเป็นหนังสือเรียนนะทุกคนนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นสมุดรายงานเนาะก็เอาไว้ในการจดงานหรือว่าทำงานทำการบ้านอะไรแบบนี้ทุกคนนี่ จะสังเกตเห็นได้ว่าหนังสือก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าเราทยอยเอาไปไว้ข้างล่างหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูฟังนั่นเองทุกคน โอเค ก็อันนี้เราก็เอาไว้ในการแบบว่าใช้ถ่ายคลิปด้วยในบางคลิปเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโคมไฟนั่นเองทุกคนนี่ ก็คืออันนี้จะเป็นไฟที่เราใช้ในการประกอบการถ่ายวิดีโอด้วย เพื่อให้คลิปออกมาไม่มืดเกินไปนั่นเองทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมอนกับผ้าห่มที่เราย้ายมาไว้ตรงนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้เลย ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บกล้องนั่นเองทุกคนนี่ แล้วก็จะมีอันนี้ไม่ใช่ของเราทุกคน แต่ว่าอันนี้มีคนเอามาไว้ในห้อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปหมูนั่นเองทุกคนนี่ เป็นรูปหมูของเราตอนป หก นะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีทีวีที่ไม่แน่ใจว่ายังเปิดติดอยู่หรือเปล่าทุกคนนี่ แต่ว่าไม่ได้เปิดมานานมากเลย โอเค ฝั่งนี้จะเป็นมูลี่อีกหนึ่งจุดนะทุกคนนี่ โดยรวมห้องนอนเราก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีลิ้นชักด้วยทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลิ้นชักก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ก็จะมีเป็นของขวัญวันปัจฉิมที่เรายังเก็บเอาไว้อยู่นะ นี่ จะมีเป็นอันนี้ที่เอาไว้คล้องคอนั่นเองทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปรูปวาด อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษอะไรนะ friendship ใช่ไหมนี่ ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ แล้วก็รูปที่ถ่ายกับเพื่อนของเราก็ยังอยู่ แล้วก็ลายเซ็นอะไรแบบนี้ก็ยังอยู่ครบเลยทุกคนนี่ แล้วก็จะมีอันนี้ของเป็นของที่ระลึกเลยทุกคน อันนี้จะเป็นช้อนส้อมที่เราใช้ตอนป หก นั่นเองนะ ก็อันนี้คือเป็นกระเป๋าที่ครูเขาแถมมาให้ด้วย คือแบบยังเก็บเอาไว้อยู่เลยทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่เลยทุกคน อันนี้จะเป็นช้อนส้อมของเรานั่นเองทุกคน ก็จะเป็นแบบเป็นช้อนส้อมสแตนเลสธรรมดาเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช้อนส้อมที่เราใช้ตอนป หก เหมือนกันทุกคน คือจะใช้สองอันนะนี่ อันนี้ก็คือเอาไว้สำรอง แล้วก็นี้เอาไว้เป็นที่เราใช้ประจำทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นช้อนพลาสติกนั่นเองทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม นี่สวยงามมากทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ ช้อนส้อมของเรา โอเคทุกคนก็ในลิ้นชักนี้ก็รกมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเก็บของเหมือนกันทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ที่เราจะใช้ตอนมหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะมีกระเป๋าเอาไว้ใส่ไปเที่ยว ซึ่งยังไม่เคยใช้เลยทุกคน แล้วก็เจ้าของสิ่งนี้เราเคยรีวิวไปแล้วในปีที่แล้วเนาะ ก็นานมาก ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะมีถุงผ้าที่โรงเรียนแถมมาให้ งั้นคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนทุกคน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย บ๊ายบาย